ทำไมข้าพเจ้าจึงกล่าวถึงคำว่าบารมีธรรม สาเหตุจากมีบุคคลจำนวนมากได้พูดกับข้าพเจ้าว่า ให้ข้าพเจ้าถ่ายทอดวิชาให้ วิชาที่สามารถสยบปราบปรามสรรพสัตว์ได้ รินโปเช่ธรรมาจารย์ประเภทนี้ยังไร้เดียงสา อ่อนหัด โง่เขลาสุดๆ อันบารมีทางธรรมจะแสดงออกมาได้หรือไม่นั้น เป็นความดูแลของเหล่าธรรมบาล เมื่อท่านทำผิด มีความเข้าใจที่ชั่วร้ายเช่นนี้แล้ว เหล่าธรรมบาลย่อมเห็นท่านเป็นคนเลว แล้วจะจดบันทึกโทษทัณฑ์ท่านไว้หมดแล้ว วันหนึ่งก็จะอาศัยความเป็นอนิจจังมาจัดการกับท่าน ท่านยังจะโลภหลอกลวงขอบารมีธรรมอีกหรือ เหล่าธรรมบาลจะช่วยท่านหลอกลวงผู้คนได้อย่างไร ในพุทธธรรมนั้น โพธิสัตว์ภูมิเกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์หมดจด ไม่มีด่างพร้อย ไม่มีส่วนตัว ไม่ใช่การได้มาซึ่งวิชา หรือการแสดงฤทธิ์ได้โดยบังเอิญ เหล่าพุทธโพธิสัตว์จะไม่ทรงประทานให้ท่านแน่นอน ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้ท่าน ถึงท่านจะเรียนรู้พิธีกรรมแล้ว ก็บำเพ็ญไม่ได้ผล ทำไม่สำเร็จ นับประสาอะไรกับการที่ท่านเริ่มต้นด้วยอกุศลจิต มีแผนการร้ายๆ จะสยบปราบปรามสรรพสัตว์ ต้องทำความเข้าใจให้มากกว่านี้ เราไม่สามารถใช้วิธีการใดๆมาสยบปราบปรามสรรพสัตว์ได้ ทำได้แค่ให้สรรพสัตว์ยอมรับ กลับใจด้วยมหากรุณาจิต ตัวข้าพเจ้าเองรู้สึกละอายใจมาก ที่ไม่มีบารมีธรรม ดังเช่นที่ข้าพเจ้าได้กล่าวกับไคชูรินโปเช่ว่า วิชากุนดาลินีของท่านยอดเยี่ยมมาก ได้เปิดหูเปิดตาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้มีความสามารถเยี่ยงท่านอันนี้ แต่ข้าพเจ้าหวังว่าคงจะไม่ได้เห็นท่านแสดงวิชากุนดาลินีนี้อีกเป็นครั้งที่สอง ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้เห็นท่านแสดงออกซึ่งมหาเมตตา มหากรุณา โพธิจิตมากๆ หากปราศจากโพธิจิตแล้ว สิ่งทั้งปวงก็ไม่ได้ประโยชน์ของสัมมาสติ ขอเพียงทำผิดความคิดเห็นชั่วร้ายข้อใดข้อหนึ่ง ขอเพียงท่านทำผิดแล้ว ไม่ยอมสำนึกผิดงดโทษ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ในการกลับใจทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เพียงแต่ท่านจะปราศจากบารมีธรรม การปฏิบัติอันใดก็ไม่ได้ผล แต่ยังต้องเวียนว่ายในวัฏฏะโทษหนักนั้น ยังต้องตกสู่ทุคติภูมิทั้งสาม รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง เมื่อรู้ว่าคนผู้นั้นทำผิดแล้วไม่แก้ไขสำนึก ไม่หลีกลี้ออกไป ก็จะตกกระไดพลอยโจรไปด้วย บุคคลที่คลุกคลีกับคนพวกนี้ หรืออาจจะเป็นลูกศิษย์ หรือเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน เพียงท่านรู้ถึงโทษของเขานี้ ซึ่งในตอนแรก เขาอาจจะยังไม่รู้ตัว แต่เมื่อมีคนบอก ข้อที่หนึ่ง การเข้าใจว่าการบำเพ็ญจิตคือการนั่งสมาธิ ผู้มีคุณธรรม และรอบรู้พุทธธรรมบางท่าน ยังเข้าใจผิดในข้อนี้ สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการชี้ให้เห็นคือ มหาคุณธรรมที่แท้จริง สำนึกคุณธรรมที่สืบทอดมาแต่โบราณ ก็ยังมีบางส่วนเข้าใจผิดในข้อนี้ อย่างน้อยที่สุดในกรรมสาม ก็ผิดในข้อวาจา แต่การกระทำจริงนั้นถูกต้อง โดยชอบพูดว่าการนั่งสมาธิภาวนาโพธิจิต การนั่งสมาธิภาวนาพรหมวิหารสี่ การนั่งสมาธิภาวนากุศลกรรมบทสิบประการ หากว่าพรหมวิหารสี่โพธิจิต กุศลกรรมบทสิบประการนั้น ต้องเริ่มต้นจากการปฏิบัติสมาธิภาวนาแล้ว นั่นเป็นการบำเพ็ญที่ผิดทาง สภาสมาธิภาวนาคือการระลึกถึงความว่าง ต้องการ ความไม่ยึดติดในรูป ตัดทิ้งสิ่งหลอกลวงทั้งปวง กลับสู่จิตเดิม ซึ่งจะไม่ปรากฏผล คือภาพจริงจากการปฏิบัติกรุณามรรค อย่างนี้จะไม่ปรากฏสิ่งใด ไม่มีคุณธรรมใด ถูกฟูมฟักขึ้นมาได้ แล้วยังจะกล่าวว่าบำเพ็ญโพธิจิตอะไรอีกเล่า ดังนั้น บุคคลที่จะปฏิบัติในตอนแรกไม่ว่าจะบำเพ็ญพรหมวิหารสี่หรือโพธิจิต ล้วนไม่ให้หยุดอยู่ที่การปฏิบัติสมาธิภาวนา แต่ให้หยุดอยู่ที่การดูอารมณ์จิตที่เปลี่ยนแปลง ให้ปฏิบัติเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ให้จิตรู้มั่นคง เข้าใจในเหตุผลต่างๆ เอาความรู้ความเข้าใจของตนให้มั่นคง และปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะต้องกระทำตามนั้น กระทำจริงๆ กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสรรพสัตว์ ไปปฏิบัติธรรมในสภาพที่แท้จริงตามที่เข้าใจ ไปปฏิบัติออกมาทางกายใน อิริยาบถ พูด เดิน เคลื่อนไหว การกระทำนี้เรียกว่า จิตภาวนา การดูอารมณ์จิตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนี้เมื่อปฏิบัติถึงสภาวะสุขงอมแล้ว ก็จะเข้าสู่สภาวะความไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วบำเพ็ญสมาธิภาวนาเข้าสู่ฌานสมาบัติ ก็จะสามารถบรรลุถึงว่าง มีไม่เป็นสอง จนถึงว่างจริง มีอยู่อย่างอัศจรรย์